บริการดีๆจากภาครัฐเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันเริ่มต้นจากแผนที่วางมาอย่างดี วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังแผนพัฒนาบุคลากร 3 ปีของหน่วยงานท้องถิ่นกัน โดยดูจากกรณีศึกษาของอบตสร้างทอ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยว่า การลงทุนกับคนของภาครัฐเนี่ยมันส่งผลถึงชีวิตของพวกเราได้ยังไง
คำถามนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย เพราะเบื้องหลังบริการทุกอย่างที่เราได้รับเนี่ยมันก็คือคน ดังนั้นการจะพัฒนาหน่วยงานราชการให้ดีขึ้น ก็ต้องเริ่มจากการลงทุนพัฒนาคนของเขาก่อนเสมอ ซึ่งกระบวนการทั้งหมดนี้มีโครงสร้างที่ชัดเจนมาก ไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยแน่นอนครับ
เอาละแล้วอะไรล่ะที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้หน่วยงานต้องลุกขึ้นมาสร้างแผนพัฒนาบุคลากร เรามาหาคำตอบกันในส่วนแรกนี้เลยครับว่าทำไมแผนนี้ถึงได้สำคัญนัก
สิ่งสำคัญที่ต้องเข้าใจกันก่อนเลยก็คือ แผนพวกนี้ไม่ใช่แค่เอกสารที่ทำตามระเบียบให้มันจบๆไปนะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนเลย เป็นการยอมรับตรงๆว่ามีปัญหาที่ต้องแก้ และเป็นจุดสตาร์ทของการลงมือปรับปรุงการทำงานให้ดีขึ้นจริง ๆ
ที่เห็นบนสไลด์นี้ก็คือตัวอย่างปัญหาจริง ๆ ที่กระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นบริการที่ช้าจนคนไม่พอใจ หรือแม้แต่ปัญหาข้างในอย่างเรื่องขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ที่ลดลง ทั้งหมดนี้คือสัญญาณเตือนที่ดังพอจะบอกว่า เฮ้ ถึงเวลาต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
พอปัญหามันชัดเจนขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วใครล่ะ ที่จะเข้ามาจัดการเรื่องนี้ ในส่วนที่ 2 เราจะมาดูกันว่า ใครคือทีมงานหลักที่มารับผิดชอบในการวางรากฐานอนาคต ให้กับบุคลากรขององค์กรครับ
โครงสร้างของคณะกรรมการชุดนี้นี่น่าสนใจมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ผู้บริหารสูงสุด แต่ยังมีหัวหน้าจากทุกส่วนงานเข้ามาเอี่ยวด้วย เหตุผลก็เพื่อให้แน่ใจว่าแผนที่สร้างขึ้นเนี่ย มันจะได้มองจากมุมบนอย่างเดียว แต่มาจากความเข้าใจปัญหาหน้างานจริงทำให้แผนที่ได้ออกมามันก็จะครอบคลุมแล้วก็ใช้ได้ผลจริงนั่นเองครับ
พอมีทีมพร้อมแล้วก็มาถึงขั้นตอนลงมือทำจริงกันบ้างครับ ซึ่งกระบวนการสร้างแผนนี้เขาไม่ได้ทำตามความรู้สึกนะครับ แต่มันมีกรอบการทำงาน 4 ขั้นตอนที่ชัดเจน และเป็นระบบมากๆ เรามาดูกันทีละขั้นเลย หลักการที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี้เขาเรียกว่า PDCA ครับ เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากในการปรับปรุงงาน เพราะมันไม่ใช่การทำครั้งเดียวแล้วจบ แต่เป็นวงจรที่เน้นการวางแผน ลงมือทำตรวจสอบ แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆทำให้การพัฒนาบุคลากรไม่ใช่แค่โปรเจกต์ แต่เป็นการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดครับ
เรามาเจาะลึกแต่ละขั้นตอนกันหน่อยดีกว่าครับ ขั้นแรกเลย วิเคราะห์ ก็คือการตอบคำถามว่า เอ ตอนนี้เราขาดอะไร ต่อมาออกแบบก็คือการตอบว่า แล้วเราจะเติมเต็มส่วนที่ขาดได้ยังไง จากนั้นก็ลงมือพัฒนา คือการทำตามแผนนั้นจริง ๆ และที่สำคัญสุดๆ คือ ประเมินผล เพื่อตอบคำถามว่าสิ่งที่เราทำไปได้ผลจริงไหม แล้วก็นำคำตอบนั้นไปเริ่มต้นวงจรใหม่อีกครั้ง นี่แหละครับ หัวใจของการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่ง
เอาละพอเรามีแผนพัฒนาที่คิดมาอย่างดีแล้วเนี่ย มันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ มันยังเป็นแค่ร่างแผนอยู่ ในส่วนนี้เราจะตามไปดูกันว่าแผนฉบับร่างนี้ต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง กว่าจะได้รับการอนุมัติและประกาศใช้ได้จริง ๆ และจุดที่น่าสนใจมากๆของกระบวนการนี้ก็คือความเร็วครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเรื่องของราชการเนี่ยต้องช้าแน่ๆเลย แต่เชื่อไหมครับว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนประกาศใช้จริง ใช้เวลาแค่ 10 วันทำงานเท่านั้นเอง ถือว่ากระชับและมีประสิทธิภาพมากเลยทีเดียว
ไทม์ไลน์ 10 วันนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ สังเกตไหมครับว่า เวลาส่วนใหญ่เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะ ถูกทุ่มไปกับการวิเคราะห์ ซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุด จากนั้นขั้นตอนการตัดสินใจและการอนุมัติก็ใช้เวลาแค่ไม่กี่วัน นี่มันแสดงให้เห็นเลยว่า เมื่อข้อมูลพร้อม การตัดสินใจก็เกิดขึ้นได้เร็ว และมีทิศทางที่ชัดเจนครับ
มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดสำหรับพวกเราในฐานะประชาชนเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายและความโปร่งใสของกระบวนการทั้งหมดนี้ครับ
หนึ่งในข้อมูลที่สำคัญมาก ๆ ที่มาจากเอกสารเลยก็คือ กระบวนการทางราชการทั้งหมดนี้ไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆ ทั้งสิ้นครับ0 บาทถ้วน เป็นบริการที่รัฐจัดให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย
และที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือเรื่องของความโปร่งใสครับ ถ้าหากประชาชนมีข้อเสนอแนะ หรือว่ามีข้อร้องเรียนเกี่ยวกับกระบวนการ ก็มีช่องทางที่ชัดเจนสำหรับแจ้งเรื่องได้โดยตรงเลย และนี่แหละครับคือข้อมูลที่เป็นเหมือนเครื่องมือสำคัญสำหรับประชาชนเลย ตารางนี้รวบรวมช่องทางการติดต่อโดยตรงไว้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอแนะ หรือข้อร้องเรียน การมีข้อมูลแบบนี้อยู่ในมือเนี่ยทำให้เราสามารถเข้าไปตรวจสอบ แล้วก็มีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ซึ่งนี่ก็คือหัวใจของความโปร่งใส และการทำงานที่พร้อมรับฟังเสียงของทุกคน
สุดท้ายแล้วนะครับ ข้อความบนสไลด์นี้คงจะสรุปทุกอย่างที่เราคุยกันมาได้ดีที่สุดแล้ว เพราะเป้าหมายสูงสุดของกระบวนการทั้งหมดนี้ ก็คือการยกระดับบริการเพื่อประโยชน์ของประชาชนและชุมชนนั่นเองครับ
และเมื่อเราเข้าใจกระบวนการทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญมันก็เลยย้อนกลับมาที่เราทุกคนครับว่า แผนพัฒนาคนของภาครัฐแบบนี้ มันจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงโฉมหน้าชุมชนของเราในอีก 3 ปีข้างหน้า ได้ยังไงบ้าง นี่คือคำถามที่เราต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ